ก็ก็ค่ะนั่นแหละขอให้เข้มมีความสุขมากๆวันเกิดปีนี้ไม่ว่า อะไรก็ตามที่ผ่านมาจะทำให้รู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีก็ตามก็ขอให้เข้มผ่านทุกอย่างไปได้อย่าลืมว่าข้างๆยังมีทุกคนที่คอยอยู่ตรงนี้และคอยให้กำลังใจทุกอย่างถ้ารู้สึก
แน่วันไหนอะก็
เวลาพูดอะโฟกัสสิ่งที่เขาพูดแล้วมองหน้าเขาด้วย ไม่ใช่เวลาเขาพูดดีๆแล้วทำลอยไปลอยมา เวลาใครพูดอะไรดีๆอะโฟกัสแล้วมองหน้าเขาด้วยจะได้เข้าไปในหัวและเข้าไปในหัวใจโอเคไหม
มองมองมองนานไม่ได้มันเขิน
โอเค นั่นแหละ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามก็ ไม่อยากให้เข้มลืมว่าข้างๆรอบๆยังมีทุกคนที่แบบพร้อมที่จะให้กำลังใจและทำให้คุณผ่านทุกอย่างไปได้ค่ะ
เย้
ครับ
เออชื่นใจ
เฮ้ย หนูได้ของขวัญวันเกิดแล้วนะ
คือไง
ผมผมซื้ออันนี้ให้
จริงเหรอ ช็อกอยู่ช็อกอยู่ช็อกอยู่ หนูยังช็อกอยู่ว่าเขาทำอะไรอย่างนี้เป็นด้วย
มันต้องยังไงวะนะ
ผมสั่งมาเป็นเดือนเลยนะ
มีส่วนร่วมหรือเปล่า จริงเหรอ อ่าร้านแม่ ใช่แล้วอยู่ไหน ใช่ของมุกอะ แรงมาก อ๋ออ๋ออ๋อได้ ให้อภัยให้อภัย เออใช่ใช่ใช่ โอเคโอเคให้อภัยให้อภัย
ชอบไหมชอบไหมของขวัญ
ชอบชอบ
อ่ะ
อืม ไปคุมกันเอาเองแล้วกัน
เออ
รู้ว่าแอบถ่ายนะ รู้
ขออนุญาตมอบของขวัญให้กันใหม่ดีกว่าเอาสร้อยเส้นเมื่อกี้เลย ขออนุญาต ขออนุญาตแฟนคลับได้ไหมคะขอ เอาเส้นนี้ออกแป๊บนึงก่อนได้ไหมคะแม่ขออนุญาตใส่ก่อนได้ไหมคะแป๊บเดียวได้ไหมคะ ขอให้ของขวัญใหม่ค่ะ
มุกไม่เครียดมุกไม่เครียด พี่เข้มหันหามุกหน่อยซีใส่ได้ไหมเนี่ย เอี้ยงเอี้ยงหน้าไปดูหน่อยซีข้างหลังเนี่ย อ๋ออ๋อ
ทำไมมันใส่นานจังวะ เออ
พี่หนิงมานานเกินอ่า
ติดอีกข้อหนึ่งอันนั้นมันรัดคอกันไป
ได้ไหมฮะ
โอ้ยแน่นเลยอ่ะ ผิดข้อวะเนี่ยหนู ผิดข้ออ่ะเอาใหม่ วันนี้เราจะไม่ไปไหนนะจะให้มุกดาใส่ให้ถูกข้อก่อน อ่ะนั่งเลยนั่งเลยนั่งรอ
พี่หนิงขาถ้าใส่แล้วเนี่ยไม่มืออาชีพแบบเนี้ยต้องเป็น
เอาทุกคนเฮครับหนึ่งสองสามเฮ
ขอบคุณครับ